สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูไหมค่ะ
สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน Kru Mai เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้สระใหม่นะคะ คือสระอึนะคะ สระอึเป็นสระเสียงสั้นนะคะ มีรูปสระอยู่สองรูปสระคือพินอินะคะ หรือสระอิ แล้วก็กลมๆนี่คือหยาดน้ำค้างนะคะ รวมแล้วเป็นสระอึออกเสียงว่าอึนะคะ เราจะเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่การประสมสระอึนะคะ การอ่านสะกดคำพร้อมความหมาย การอ่านประโยค และการอ่านบทกลอนนะคะ ทบทวนด้วยปริศนาคำทายนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ สระอึ เป็นสระเสียงสั้น จะอยู่บนพยัญชนะนะคะ ต่อไปเป็นการประสมสระอึนะคะกออึกึจออึจึตออึดึตออึตึบออึบึออึปึออึอึชออึชึทออึทึผออึผึฟออึฟึสออึสึหออึหึชออึชึซออึซึทออึทึนออึนึพออึพึฟออึฟึพออึพึมออึมึยออึยึรออึรึตออึลืวออึวึฮออึฮึต่อไปเป็นการอ่านสะกดคำและความหมายนะคะ ตึ ตออึตึ ตึหมายถึงลักษณะกลิ่นเหม็นอย่างหนึ่งคล้ายกลิ่นเนื้อแห้งหมัก ใช้ประกอบกับคำว่าเหม็นตึตึนะคะ หึ หออึหึ หึเป็นการหัวเราะในลำคอ หรือหัวเราะเบาๆนะคะ เช่นเขาหัวเราะหึหึ รึ รออึรึ รึหมายถึงคำบอกความให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ตัวอย่างเช่น เธออยากกินก๋วยเตี๋ยวหรืออยากกินข้าวซอย อึ อ อึ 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 หมายถึงอุจจาระ คือของเสียที่ออกทางทวารหนักนะคะ หรือการไปถ่ายอุจจาระนะคะ ฮึ ฮอ อึ ฮึ ฮึ เป็นคำอุทาน เป็นคำที่เปล่งออกมาเมื่อแสดงความไม่พอใจ หรือแปลกใจนะคะ ต่อไปเป็นการฝึกอ่านประโยคนะคะ ตาสาไปเจออึ มาลีหัวเราะหึหึ ต่อไปเป็นการอ่านบทกลอนเรื่องใครอึ ใครอึเหม็นตึตึ มาดูรึใครอึเหม็น เช้าสายบ่ายและเย็น ใครอึเหม็นมาดูรึ ต่อไปเป็นปริศนาคำทายนะคะ กลิ่นเหม็นคล้ายกลิ่นเนื้อแห้ง ตรงกับคำว่าอะไรคะ ถูกต้องนะคะ ตรงกับคำว่าเหม็นตึตึนะคะ หัวเราะในลำคอ หรือหัวเราะเบาๆ ตรงกับคำว่าอะไรคะ ถูกต้องนะคะ คือการหัวเราะหึหึนะคะ มีความหมายว่าให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ตรงกับคำว่าอะไรคะ ถูกต้องนะคะ ความหมายที่ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ตรงกับคำว่ารึนะคะ คำที่มีความหมายว่าอุจจาระ ตรงกับคำว่าอะไรคะ เก่งมากนะคะ ตรงกับคำว่าอึนะคะ เป็นคำที่แสดงความไม่พอใจ หรือแปลกใจตรงกับคำว่าอะไรคะ ถูกต้องนะคะ ตรงกับคำว่าฮึสำหรับปริศนาคำทายก็มีเพียงเท่านี้นะคะ การเรียนรู้สระอึก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สรุปสระอึเป็นสระเสียงสั้นนะคะ มีรูปสระผสมอยู่สองรูปคือพิมพ์อินะคะ และหยาดน้ำค้างนะคะ สระอึจะเขียนข้างบนพยัญชนะนะคะ คำที่ผสมสระอึและไม่มีตัวสะกดจะมีไม่ค่อยมากนะคะ คำที่ผสมสระอึแต่มีตัวสะกดจะมีเยอะอยู่ค่ะ แต่เราจะเรียนกันในคลิปหน้านะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งหลังคลิป Kru Mai ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ